สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการอสังหาพารวย โดยพันเอกประเวศพุ่มศรี วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ที่นี่คือตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ถนนที่ท่านผู้เกียรติเห็นอยู่นี้ ที่ดินของเราติดถนนเส้นนี้ คือถนนลพบุรีพัฒนานิคม หรือลพบุรีโคกตูม ซ้ายมือของผมนั้นคือตัวเข้าตัวจังหวัดลพบุรีครับ สิบกว่ากิโล เป็นถนนสี่เลนใหญ่กว้างขวางครับทำเลดีมาก ตรงไปนี่ก็จะเป็นอ่างซับเหล็ก โคกตูม และก็พัฒนานิคม ทรัพย์ของเราเป็นทรัพย์ทำเลทอง เหมาะสำหรับทุกอย่างเลยครับ บ้านพักอาศัยรีสอร์ท ร้านอาหาร โรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทรัพย์ของเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ เนื้อที่ถึง สี่ ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา สี่ ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ท่านผู้ชมครับ หน้ากว้างทั้งหมดนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนนใหญ่นี้ หกสิบแปด เมตรครับ อะไรจะขนาดนั้น หกสิบแปด เมตร หกสิบแปด เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ และถ้าดูเข้าไปข้างใน สี่ ไร่ ขณะนี้มีบ้านพักอาศัย มีสวน แถมบ้านพักอาศัย มีสวนร่มรื่น มีพันไม้นานาพันธุ์ และพิเศษสุดครับ ด้านหลังติดเชิงเขา อากาศดีมาก เย็น ลมเย็นสบาย ท่านผู้ชมครับ เป็นทรัพย์ทองอีกผืนหนึ่ง ซึ่งท่านไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้ว ติดต่อมานะครับ เราเปิดราคาที่ สิบหก ล้านบาท สิบหก ล้านบาท สี่ ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ติดถนน สี่ เลนครับ หกสิบแปด เมตร ด้านหลังติดเขา มีสวนสวยงาม มีบ้านพักอาศัย ท่านมาปรับปรุงตกแต่งเล็กน้อย อยู่อาศัยได้เลย ติดต่อมาด่วนนะครับ เปิดราคา สิบหก ล้านบาท ท่านได้ผืนนี้ไปทันที